ใครใครที่แบบว่าไม่อยากให้ไข่แข็งไม่เป็นตัวนี่ต้องแบบเนี้ยแล้วก็เกลี่ยออกนิดนึงแต่นี่นี่กำลังสวยเลยแบบนี่บอกเออเออหมดกัดหมดกัด
ช่วงนี้เลย สั่งเลย <laughs> ไปกินเห็ดไฟไหม
อืม
<laughs> สวัสดีจ้า วันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้า ตั้มกับผู้บ่าวใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มากิน มื้อนี้พามากินไข่ลูกค่ะพี่นี่มื้อนี้เนาะเป็นเมนูที่แบบฟื้นความหลังใช่ไหมคะป๊าป๊ามีแต่คนถามหาผู้บ่าวได้พี่น้องว่าตั้มไปไหนบ่ได้เลิกกันดอกค่ะพี่น้อง
บิ๊กไปไหนไม่ได้ตั้มไปไหน
เออไม่ใช่ <laughs> ลง <laughs> บิ๊กไปไหน
ไม่ผมทำนู่นทำนี่อยู่
บิ๊กทั้งตัดคลิปแหน่ทั้งอันแพ็คขนมจีนค่ะพี่น้องเพิ่นแพ็คซอยเนาะมาค่ะมากินนำกันเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดคิดฮอดไข่ลูก
งานเยอะ <laughs>
สำหรับอ่าไข่ลูกสิเป็นแบบประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องกำลังเป็น baby ค่ะ
เบบี
baby shark
เอาเลยแล้วกันอันนี้ของเขานะ
น้ำจิ้มข่าน้ำจิ้มข่ากับน้ำจิ้มสูตรปลาแดกค่ะพี่น้อง
โอ้ขอขาก่อนนะ
เออให้ว้าวค่ะก็จะกิน
เนี่ ยดู
มื้อนี้ผักเรากินแบบเท่าที่หาได้จ้า
อืม
อุ๊ย
สดคำละลูกเลยครับ
ใช่เลย พี่น้องก็สิว่าอยากได้แบบนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
พี่น้องสิเห็นว่ามันโกกโวกเกกเวกญ้อนว่าตำเอาตัวอ่อนมันออก <laughs> อืม อืม อร่อยที่ชูใส่เปิดอย่างใช่ปะ
อร่อยมากผักแพรวไม่มีอ่ะมีแต่โหระพา
อืม ครับค่ะ อืมก็บอกแตงอะแซ่บค่ะพี่น้องโหระพากับหวาน
หอมสู้
มีคนทักมาถามซื้อหอมชูไหมรากชูอืม
เอามาขายดีไหมอืม
ถ้าแพ้วกับบ่มีอืมน้ำจิ้มข่าแซ่บไข่ก็ขายอยู่เด้อจ้า
อร่อย
อันนี้เนี่ย
อืม
ตำจ่งไว้ประมาณสี่มื้อทันได้กินญ้อนว่า มันยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะตำส่งพี่เบียร์พี่เบียร์ว่ามันยังบ่ทันได้ปานใดตำเลยจ่งไว้ก่อนตำบ่ทันได้กิน
แต่เปลือกก็ออกไม่หมดเนาะ
เอ้าก็จะได้ดูมีอะไรไง
อ๋อ
อืม จะได้ดูมีแบบมีกิจกรรมในการกิน <laughs> แกะไข่ก่อนหนึ่งอุ้ย แต่ผักโหระพาเด้พี่น้อง มันคือเรากินกับลูกชิ้นบ่เหมือนเหมือนแบบคือกินยืนกินลูกชิ้นไหมจับดูจ้ะกินกับโหระพาก็ได้อืมขอโทษนะจ๊ะป๊าอืม
อืม อ่ะทิ้งลงไปแคลเซียมก็มีอยู่ตาเนี้ย
แคลเซียมอิหยัง
อืม
เปลือกไข่บ่
ดูอืม
อืม
อืม
อืม ดูมี ดูมีอะไร ดูมีกิจกรรมในการกิน ปอกไข่ก่อน เรื่องจริงๆ ตำนี่สามีก็สิว่า เธอบกพร่องในหน้าที่นะ เธอปอกไข่เปียกออกไม่หมดว่าซั่น มันกินไข่เนาะพี่น้อง มันก็สิมีเปลือกแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังดอก เป็นเรื่องธรรมชาติ กินปลาคือกัน มื้อนั้น เว้าพื้นย่าเนาะพี่น้อง จ่มให้หนูเนาะว่า อุ้ยเฮ็ดอันหยังเกาะ ขนมเส้นเนาะ กินยามใด กินสองเทื่อก็สมัครสองเทื่อแม่เป็นหยัง สมัครก้างปลาเพิ่นว่า ก็เลยว่า แม่นี่เฮ็ดอัน อันอิหยังเกาะ ปลานี่บ่เคยมีก้างเดะ ตั้มก็เลยว่าแม่มันธรรมดาล่ะ กินปลามันต้องมีก้าง ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ มันธรรมดาล่ะแม่ ก็เลยว่าเป็นเรื่องของธรรมดา ก็เลยว่า <laughs>
ว้า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดปลามีก้าง
ว
บ่อยากจะเชื่อ
อร่อย
<laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> ไม่อยากหัวครับ
กินกับน้ำกิ๊กฮวยเย็นๆโอ้ยพี่น้อง
แซ่บบ่
สุดยอดหมดแก้ว
อืม
กินคำละลูกเลยนะครับไข่ของเรามันกำลังแบบอ่อนๆนะใครใครที่แบบว่าไม่อยากให้ไข่แข็งไม่เป็นตัวนี่ต้องแบบเนี้ยแล้วก็เกลี่ยออกนิดนึงแต่นี่นี่กำลังสวยเลยแบบนี่เอามากินเป็นคำละลูกได้เลยแล้วไข่ขาวตอนนี้ไม่มันไม่ได้แข็งกระด้างขนาดนั้น
ช่วงนี้เลย สั่งเลย มันแซ่บไหม
มันเคี้ยวง่ายมากพี่บอกเลยถ้าสมมติเคี้ยวยากมันจะแบบกระด้านมากอ่ะเออเออหมดกัดหมดกัด
<laughs> ไปปีนเห็ดไฟไหม
อืม
อืม อืม ปอนไปอั่นกับบลินเด้อพี่น้องค่ะ พักพักก่อนอืม
หอมฟันคุด
ฝันฟันผุดป๊าป๊าเบบี
อืมเออ
อุ้ย อืม อืมบุ้ยไม่หนัง
รสชาติมันจะเหมือนกุ้ยช่าย
<laughs> อืม
มันเหมือนกุ้ยกุ้ยช่ายผสม
ผักแป้น
ผักแป้นผักแป้นกับกุ้ยช่ายอืม
แต่ว่า แต่ว่ากุยช่ายกินแห้งเติบอยู่เด้เขาว่า
อืม
กุยช่ายมันกินแห้งเด้
แล้วก็คือกระเทียมแซ่บครับ
ต้นกระเทียม
กรอบ
แต่ว่าฟีลแบบคือกัดแล้วมันกรอบเนาะอืม
อืม เอาไปกินกับผักไทยนะอร่อยมากอืม
ซื้อมาแล้วแบบว่ามันสดชื่นมาเนี่ยแช่น้ำไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น หาฟูเก๋าแล้ว
อืม
อืมอืมแซ่บอ่ะ เป็นเมนูที่เกิด
คนรู้จัก
ถ้าเกิดก็รู้จักแล้วก็บ่ได้กินโดนแล้ว จักหน่อยก็น่าอึ่ง แต่แต่ว่าตามว่าแบบคือ <laughs> มีพี่เพิ่นแนะนำเนาะว่าให้กินกับโหระพาก็แซ่บคือกัน
อืมอร่อย
มันฟีลเหมือนเรากินลูกชิ้นน่ะเนาะว่าไหมหอมโหระพาหอมดีเอ้าสิได้ยินเสียงบ่ล่ะกำลังบอกว่าป๊าป๊าพาค่อยไปกินอาหารญี่ปุ่นหน่อยว่าซั่นเว้าคลิปมื้อก่อนเนาะพี่น้องมื้อวานเนาะว่าส่งไปยั่วเลาซุมื้อซุมื้อเดะพาไปกินแหน่พาไปกินแหน่ว่าแล้วก็ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่าเดี๋ยวพาไปว่า
รอบหน้าครับ
รอบหน้ามาสามสี่เทื่อแล้วส่งไปยามใดก็ยกแต่โป้มาซื่อซื่อโอเค
จะไปบูตวัคซีนอยู่
อืมตั้มก็ลุ้นนำเข็มสองเด้อพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ
วันที่สิบจะไปฉีดเข็มสอง
แต่ว่าปู่ตั้มนี่เข็มสองตั้มฉีดโมเดอร์นาเด้อค่ะพี่น้องเข็มสองปู่ฉีดมานี่โอ๊ยนอนของบ่ห่มเลย เราย้านเดะย้านอยู่เนาะ
อืม กลัวกลัวมันนั่งถ่าย
ไม่ได้กลัวตายนะแต่ว่ากลัวไม่ถ่ายคลิปไม่ได้ย้านแบบว่าเอ่อย้านมาเฮ็ดคลิปบ่ได้ย้านว่าไอ้เมื่อยบ่เมื่อยแหมย้านย้านไข้ค่ะพี่น้องย้านไข้ย้านเป็นไข้ของขวัญกับริบบิ้นช่วงนี้บ่ได้พาเพิ่นออกไปไสเนาะพี่น้องญ้อนว่าโรคหลายแหน่ก็เซฟลูกเจ้าของนำเนาะลูกก็ยังน้อยอยู่ค่ะก็เลยบ่ได้พาไปไสแม่ว่าแต่เราเห็นเราอาบน้ำแต่งตัว
กลัวมาถ่ายคลิปไม่ได้
แม่จะพาหนูไปเที่ยวเหรอเพิ่นว่าแม่จะพาหนูไปเที่ยวเหรอคะว่าซั้นก็เลยว่าเดี๋ยวแม่พาไปลูกเลยว่าโอ๊ยคือมาแกะยากแท้หลงจงเปียกเอ้ากลิ้งลงหั้นมา
โอ้
อือ
อิ่ม
หือน้ำต้มมาสิบห้าหน่วยค่ะพี่น้องครึ่งแผงอืมแต่ถ้าผู้ใดไปฮอดแล้วกินเลยน่ะถ้าไข่รอบเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องมันก็สิมันก็สิแบบว่าเป็นยังเป็นวุ้นอยู่นั่นนะแต่บางคนน่ะมักเดะ
โอ้ ย อร่อยมาก แซ่บอิ่ม
อืม
ก็อิ่มละ
อืม เขาน่าจะแกะมาเว้ย
มันอร่อยจริงๆนะหอมชูเนี่ยมันมันกรอบนะ
จะไปเฮ็ดจั่งซั้นติล่ะ
ทำไม
เพิ่นสิทักมาซื้อติล่ะ ทักมาซื้อ
มันบ่ได้ขายหรอก
ไม่ ลูกค้าไอ้ ไอ้พี่ ไอ้พี่น้องเพิ่นก็ทักมาพี่ตั้นอย่างงู้นงี้เนาะ ลงท้ายด้วยรากหอมชูเป็นรสชาติยังไงก็เว้าให้ฟัง โอเคค่ะ หนูสั่งรากหอมชูเลยก็เลยพิมพ์ไปบ่ได้จบคำอยู่ว่า แต่ตั้มไม่ได้ขายรากหอมชูนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปเอามาหาเอามาขายให้เอาก็คอยดูดูคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปหามาขายให้
ก็เลย ให้เราสิขายให้
แต่ว่าฤดูกาลหนึ่งมันมันยากมากเดี๋ยวผมไปหาดิวมาก่อน
อืม
แบบเอาไปดิวราคาที่มันได้ถูกมากๆอ่ะแบบสวยๆ
อืม หนูสั่งไอ้หอม หอม หอมรากหอมชูเลยป่ะจ๊ะ ก็เลยบอกว่าตั้มพิมพ์ไปแล้วตั้มไม่ได้ขายค่ะว่าซั่น อู้ทักมาหลายแฮง ก็ปลาแดกเด้อ
โอ้ ปลาร้ารอก่อนนะครับ <coughs> ถ่ายก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาแดกกำลังเฮ็ดแพ็คเฮ็ดแพ็กเกจเฮ็ดใหม่อยู่
ปลาแดกตั้มนี่หกร้อย มิลลิลิตร เนาะขวดใหญ่มาก
อืมขวดใหญ่
ขวดใหญ่เลยถูกปะ
ขวดใหญ่กับขวดเก่า
สี่
เท่าหนึ่ง
ไม่ใช่เท่านึงสิ
เออเกือบสองเท่า
อืม
จริงๆหกร้อยมิลลิลิตร
ตั้มสิเน้นแบบปริมาณหลายขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาแดกเนี่ยตั้มคิดเบิ่งแล้วเนาะว่า เอ๊ะเฮากินเฮากินหน่อยๆนี่เฮากินนิดเดียวเนาะแป๊บนึงเกือบเบิดขวดอยู่ค่ะพี่น้องครึ่งขวดบ่กินแค่เปรียบเทียบว่าเอ้ยห้าสิบเก้าบาทกินได้สองเทื่อซั่นบ่ประมาณนี้นะตั้มก็เลยคิดความคุ้มแล้วก็หาแพ็กเกจใหม่แล้วก็เฮ็ด
อืม
อย.ค่ะพี่น้องกำลังสิเต็มรูปแบบค่ะที่ว่าสิวางขายรับตัวแทนจำหน่ายนำเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือการขายนะอันนี้คือจะเริ่มขายแล้วแม่นบ่ขายใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่
อืมโอเคค่ะพี่น้องกะถ้าแม่นสนใจไข่ลูกกระเทียมโทนแคบหมูขนมจีนเซรั่มหน้าขาวใสออร์แกนิกกันแดดด้วยค่ะพี่น้องค่ะมีเบิดซุอย่างซุสิ่งค่ะอยากซื้อหยังทักมาถามก่อนเดี๋ยวสิหามาขายให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่าขายของหลายกะกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะที่บ่ถูกใจแต่เศรษฐกิจมันบังคับอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เนาะเฮาตามกับบิ๊กค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะมักกะกดไลค์กดแชร์ให้ตามนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าพ้อกันค่ะสวัสดีจ้า